งานเข้า เบนซ์เมืองเลย นักร้องลูกทุ่งดังเปิดตัวลูกเมียโดนดราม่าเต็มๆ เรียกได้ว่าหลายคนอาจจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับเจ้าพ่อเพลงเศร้าศิลปินหนุ่มมากความสามารถ เบนซ์เมืองเลย ที่โด่งดังมากๆ โดยมีผลงานโดดเด่นอย่างมากมาย อาทิการร่วมร้องเพลง featuring กับ กระต่ายพรรณนิภา ที่มียอดการชมมากกว่า 200 ล้านวิว และล่าสุดกลายเป็นดราม่าจนได้เมื่อแฟนคลับ บางคนไม่พอใจ เบนซ์เมืองเลย หนุ่มนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหลังเปิดตัวลูกเมียอย่างเปิดเผย โดยเขานั้นได้เข้ามาคอมเมนต์เบนซ์เมืองเลย ถึงพฤติกรรมการเปิดเผยครอบครัวทั้งที่ตนเองเป็นถึงนักร้องดัง หลังจากนั้นเบนซ์เมืองเลย จึงตอบกลับข้อความดังกล่าวว่า ที่ผมลงรูปลูกและภรรยาผม บ่อยๆ เพราะผมให้เกียรติภรรยาผมที่ไม่ปิดบัง เพราะผมคิดดีแล้วว่าจะไม่ปิดบังเรื่องครอบครัว และคนที่เป็นแฟนคลับผมทุกคนจะรู้และเข้าใจคาบและผมเลือกที่จะไม่โกหกและอยู่กับความจริง คาบขอบคุณที่เป็นห่วงนะค่าแบบ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจมากมายว่า ถ้ารักศิลปินก็ต้องเคารพในตัวเขาสิ เขารักใครเราก็รักด้วยเสพที่ผลงานเด้อ ถูกแล้วน้องชาย ถึงแม้ด้านหนึ่งน้องจะเป็นศิลปิน แต่อีกด้านหนึ่งน้องคือพ่อของลูก เป็นสามีของภรรยา ทำหน้าที่ให้ดีทั้งสองด้าน ชีวิตก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำดีแล้ว ถูกต้องที่สุดเบนเอาใจไปเลย